อันนี้คือป่าเห็ดเด้อจ้ะพี่น้องป่าเห็ดที่ปลูกไว้ภาพ ใช้กล้องอันนี้เบิ่งมันกลับหลังบ่ได้ ปลูกป่าเห็ดอันนี้ก็เป็นแถวใหม่เกิดขึ้น ป่าเห็ดผสมกับปลูกข้าวเนาะเฮ็ดเป็นข้าวไร่ข้าวก่ำลืมผัว ก็ อันนี้ก็เป็นต้นกล้วย สิพาพี่พาน้องย่างไปข้างหน้าพุ่นล่ะพี่น้องตอนนี้เห็ดป่าที่เราเพาะไว้มันมีเนาะ มันบ่มีอันในคลองนี่ก็เป็นปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ทดลองปีแรกเป็นปลูกข้าวอัน มันจะมีข้าวก่ำลืมผัวครึ่งหนึ่งแล้วก็ อีกครึ่งหนึ่งจะเป็น ข้าว เขาเอิ้นว่าหยังข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะจ๊ะพี่น้องเนี่ยปีนี้ปีแรกที่จะทดลองปลูกในคลองนำ หลังจากที่ประสบความสำเร็จในการปลูกข้าวก่ำเนาะ อันนั้นข้างหน้านี่ก็จะเป็นพวกป่าไม้แดงไม้หยังก็เฮ็ด ปลูกผักปลูกหญ้า อันนี้ผักเมฆบ่ได้กินกับ ลาบกับหยังพี่น้องเอ้ย หันให้กาแฟแม่ใหญ่เราก็บ่อัน นี่ข้างล่างนี่ก็จะเป็น ข้าวก่ำลืมผัว อีกโซนหนึ่งก็จะเป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูแบ่งโซนกันเด้อพี่น้อง โซนทางโพ้นนี่ก็จะเป็น ข้าวก่ำลืมผัว สิพาพี่พาน้องชมบรรยากาศกับไฮ่หนองโกสวนสีไพรทองแอดหนองโกนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ฝนฟ้ากะสิครึ้มมาแล้วยุงก็หลายหลายพี่น้องเอ้ยข่อยถูกยุงกัด อันนี้ก็เป็นไร่กาแฟของยายหูเนาะพี่น้องเราปลูกไว้ เกษตรผสมผสานไร่กาแฟมันบ่ขึ้นเราก็เอา ก็มีอยู่จ้ะพี่น้องกาแฟมีอยู่ แต่สิพาไปเบิ่งหน่วยมัน ย่างบุกเขาบุกป่าบุกดงมาเลยไป เนี่ย ให้กาแฟเรา กาแฟพันธุ์โรบัสต้าพี่น้อง นี่เห็นบ่ กาแฟพันธุ์โรบัสต้าปลูกถิ่มปลูกหัวแล้วพี่น้องเอ้ย จักตลาดอยู่ไส สวนสีไพรทองมีต้นกาแฟเด้อจ้ะ แต่ว่าบ่มีโรงงานรับผลิต รับเฮ็ดต่อก็คือว่าเราบ่ได้ เพิ่มเติมความรู้เนาะพี่น้องเนาะจนแห้งคาต้นเห็นบ่ นี่ ต้นกาแฟโรบัสต้าเด้อสวนสีไพรทองมีเด้อผู้ใดอยากได้ อันมาเอา ติดต่อ ได้เด้อพี่น้อง มีทั้งไร่กาแฟ โพนหนึ่งเป็นกาแฟโพนหนึ่งเป็นข้าวเฮ็ดข้าวแล้วก็ผสมผสานกับ อัน ปลูกป่าปลูกเห็ดนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ไปต่อกันข้างหน้าพี่น้อง